กด subscribe เพื่อติดตามชิมาจิโร่ตอนใหม่กันได้เลย
ตอนถ้าพืชเหล่านี้พูดได้
ป่าโดกิโดกิเนี่ยน่าสนใจจริงๆเลยนะ
อืม อ่ะใกล้เวลามื้อเที่ยงแล้วสินะต้องรีบกลับซะแล้ว
อะไรอ่ะหรือว่า จะเป็นเมล็ดของดอกไม้
อย่าไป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  อย่าไป
จะกลายเป็นดอกไม้แบบไหนกันนะ ฮะฟลัปปี้
นายกินอาหารกลางวันเสร็จได้ยังอ่ะ
มีอะไรหรอ
พอดีว่าต้นไม้ที่ฉันแอบปลูกไว้มันแปลกๆอะดิ ก็เลยจะไปถามคุณครูธรรมกรน่ะนายไปด้วยกันปะล่ะ
ได้สิ ฉันเองก็แอบปลูกอะไรไว้เหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ โตแล้วเหรอเนี่ย
นี่นายเอาเมล็ดมาจากป่าโดกิโดกิงั้นเหรอมันจะดีเหรอเนี่ย
แต่รูปร่างมันแปลกดีนะ
สมกับเป็นพืชจากป่าโดกิโดกิจริงๆเอาล่ะเอาล่ะ
โอ๊ยเจ็บนะ เจ็บ
พูดว่าไงนะเฮ้ย แปลกใช่ไหมล่ะ
ใบมันใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
ตอนที่เห็นในโรงเรียนอนุบาล challenge ใบมันเล็กกว่านี้นะฉันว่า
โอ้เท่ามือเลยอ่ะ
ฉันอิ่มจังเลย
เอ๊ะพูดว่ายังไงนะ
เปล่านะ
ทั้งสองคนมาได้เวลาจริงๆเลย ช่วยอะไรครูหน่อยสิจ๊ะ กลับหลังหัน
หัน
พอดีช่วงนี้ครูยุ่งมากก็เลยไม่มีเวลาถอนหญ้าสิเผลอแป๊บเดียวหญ้าขึ้นเต็มเลยล่ะ อย่าบอกนะครับว่า
จะให้ช่วยถอนหญ้านะ
ครูอบพายแอปเปิลอร่อยๆไว้ด้วยนะถ้าทำเสร็จแล้วก็มาทานด้วยกันสิจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยเองครับ
ต้นเล็กๆอาจจะถอนยาก เพราะงั้นถอนแต่ต้นใหญ่ก็ได้นะจ๊ะ
ครับ
แย่แล้วนี่
ฮะ
โอ้ย ทำไมต้องดึงฉันด้วยอ่ะ
อุ้ยนี่ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเนี่ย
อันนั้นแน่อย่านะเขาบอกว่าอย่าแล้วไงโอ้ย ยังจะดึงอีก
ถ้าถอนได้แล้วก็เอามาใส่ไว้ในถังนี้นะจ๊ะ
ทำไมต้องถอนเราด้วยล่ะ
คุณครูธรรมโกะครับได้ยินอะไรหรือเปล่าครับ
เอ๊ะ อะไรเหรอ แล้วทำไมต้องถอนต้นหญ้าด้วยอะครับ ก็เพราะมันจะทำให้ปลูกต้นไม้อย่างอื่นไม่ได้อะสิจ๊ะ เพราะว่าในดินมีแร่ธาตุที่ต้นไม้ต้องการน่ะ ถ้าเกิดว่ามีต้นหญ้าขึ้นแล้วก็ ต้นหญ้าพวกนั้นก็จะแย่งเอาแร่ธาตุพวกนั้นไปจนหมดยังไงล่ะจ๊ะ
เราไม่ผิดนะเราไม่ผิด
จะทำอะไรอ่ะ
ถึงจะดูน่าสงสารไปหน่อย แต่ก็เพื่อต้นไม้ชนิดอื่นนะจ๊ะ อีกอย่างวัชพืชพวกนี้เติบโตง่าย ถอนไปแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ได้เองอะจ๊ะ
ใช่แล้วยังไงรากของเราก็แข็งแรงมาก
งั้นครูฝากด้วยนะจ๊ะ
เราไม่ได้คิดกันไปเองใช่เปล่า
เราได้ยินเสียงจากต้นหญ้าพวกนี้จริงๆอะ
แล้วแบบนี้ต้นไม้อื่นๆล่ะหรือว่าจะเป็นเฉพาะต้นหญ้าอย่างเดียว
ไม่ได้ฝนจะตกสักที
ยังไม่ทันจับก็ได้ยินเสียงแล้ว
ฟลัปปี้ก็ได้ยินเหมือนกันแต่ดูเหมือนคุณครูธรรมโกะจะไม่ได้ยินสินะทำไมอะ
ต้องเป็นตอนนั้นแน่เลย
ดอกไม้จากปาโดกิโดกินั่นเหรอ
ก็ตั้งแต่ตอนที่นายไปจับดอกไม้นั่นไงเล่า แบบนี้สนามดูโล่งขึ้นเยอะเลย
ค่อยรู้สึกสบายตาขึ้นหน่อยอะนะอันนี้ดีจังเลย
จำเอาไว้เลยว่าทำอะไรไว้กับพวกเรา
ถึงพวกต้นหญ้าจะขี้บ่นไปหน่อยก็เหอะนะ แต่เหมือนพวกเราจะได้ยินเสียงพวกเขาชัดขึ้นเรื่อยๆอะสิ โอ้โห สนามสวยขึ้นมากเลย คราวนี้ช่วยครูที่แปลงดอกไม้ด้วยได้ไหมจ๊ะ มีเถาวัลย์ขึ้นอยู่ด้วยอะ
ที่ได้ยินอยู่นี่นะเสียงเถาวัลย์ชี้เปล่า
เอาละถ้าอย่างนั้นก็ถอนได้เลยจ้ะ
ฮะ
ทำไมอะครับ ก็เพราะว่าเถาวัลย์ที่ขึ้นแทรกในแปลงดอกไม้จะแย่งสารอาหารในดินไปหมดนะสิจ๊ะ ก็เหมือนต้นหญ้าที่ขึ้นในสนามมันแหละ ถ้าอย่างนั้นก็ดึงออกมาได้เลยนะ เอ้ยเงอะ โอ้ เถาวัลย์เนี้ยจะเป็นต้นยาวๆต่อกัน ค่อยๆดึงออกมาให้หมดนะจ๊ะ
เฮ้ยโดนดึงอีกจนได้ฉันอุตส่าห์พยายามขยายกิ่งก้านออกไปเพื่อยึดครองแปลงดอกไม้นี่อยู่แล้วเชียวดอกไม้บ้าบออะไรกันฉันต่างหากที่ดูดีกว่า
เจ้าต้นหญ้าเถาวัลย์พวกนี้นะอวดเก่งจริงๆเลย
เอาละถ้าอย่างนั้นครูฝากด้วยนะจ๊ะ
ครับ
เฮ้ยทำไมฉันจะต้องมาอยู่ข้างๆกับเจ้าพวกดอกไม้นั่นด้วย
โอ้ดอกมะกะเร็ดนี่ที่บ้านฉันก็ปลูกนะ
เจ้าดอกไม้แปลงข้างๆมันบดบังความงามของฉันไปหมดเลย
โอ้นั่นมันดอกกุหลาบนี่นา
ก็ดอกไม้ที่งดงามที่สุดในแปลงดอกไม้นี่ก็คงจะเป็นฉันอยู่แล้วล่ะดูให้ดีๆสิในแปลงดอกไม้ทั้งหมดนี้จะมีใครงดงามได้เท่าฉันอีก
ดอกไม้นี่ก็มีแปลกๆเยอะเหมือนกันนะเนาะ นั่งรอก่อนนะจ๊ะ ฮะนี่ต้นไม้ราบนี่
เอ๊ะใครจับฉันเนี่ยโอ้สวัสดี
<laughs> เอาล่ะกินได้แล้วจ้ะ
กินเลยนะครัับ
กินแล้วนะคร บ เรื่องนั้นคงจะเป็นเพราะว่าถ้าดูแลเขาดีเกินไปหรือเปล่าอย่างการรดน้ำเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้ใบของมันใหญ่มากแล้วก็ทำให้ดอกไม้ไม่บานด้วยนะจ๊ะ
งั้นเหรอครับผมก็คิดว่าการรดน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะดีซะอีก
เพราะอย่างนั้นเจ้าต้นไม้ต้นนั้นถึงบ่นว่าอิ่มสินะ
แต่จะว่าไปต้นไม้ต้นอื่นๆก็มีดอกกันหมดแล้วต้นที่ผมเลี้ยงมันจะมีเหรอครับ
แน่นอนสิจ๊ะอะไรก็ตามที่เราไม่รู้ อย่าเก็บงำเอาไว้นะจ๊ะเงย เพราะว่าบางทีต้นอะไรที่เราไม่รู้จักอาจจะไปแย่งสารอาหารจากต้นไม้อื่นๆก็ได้นะเฮ้ยแย่แล้วไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นอื่นจะเป็นยังไงบ้างเฮ
รับรอ้งว่าต้องได้ยินเสียงบ่นแง่เลย
ย ฮะ
เหงอ
ฉันอยากกลับบ้านแล้ว เป็นเพราะฉันทำให้ต้นอื่นตายหมด
เราต้องรีบเอากลับไปคืนป่าโดกิโดกิแล้วอ่ะ ขอโทษนะที่ฉันพาเธอไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอ่ะ
ฉันได้กลับบ้านแล้ว ดีใจจริงๆ
โอ้
ว้าย
โห
เอ้ย อ๋อ
ว้า โอ
โอ้
้
ไม่นึกเลยว่าต้นจะใหญ่ขนาดนี้
สวยมากเลยนะ อ๋อเราเริ่มไม่ได้ยินเสียงแล้วนี่นะ
ถึงจะเหงาๆไปบ้างแต่ไม่ได้ยินเสียงน่ารำคาญแล้วมันก็ดีอะเนาะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปหาต้นไม้อื่นมาปลูกแทนดีกว่า
ระวังอย่ารดน้ำเยอะจนเกินไปนะ
<laughs> ดูแล้วนะ
ติดตามพูดคุยเรื่องชิมาจิโร่ได้ที่ Facebook ชิมาจิโรไทยแลนด์และ YouTube ชิมาจิโรไทยแลนด์